ผมไปคุ้ยขยะมา แล้วผมก็ได้เจอคลิป S Burn ของผมเลยจะเอามารีเมคใหม่ เหมือนกับว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะเล็งผมเป็นพิเศษนะดูสิเฮ้ยกูขยับได้เฮ้ยเดี๋ยวกันด้วยความที่ว่าต้นเกมนะครับ ผมไม่ได้เล่นเลยนะ ผมเลยเก็บความแค้นไว้ในใจนะครับผมแล้วค่อยไปล้างแค้นเขาตอน late game โอ้ทางชีวิตนี้กูจะถูกรังแกจริงเหรอเฮ้ยพี่ฟังก็กูแค้นไอ้เหี้ยเลนล่างมีไฟนะครับ ผมเลยมาช่วยเพื่อนนะครับผมเอ้ยแล้วก็ดูเหมือนว่าไฟแอโร่เขาจะมามั่วบ้านงานนะครับเขาเลยพาผมส่งบ้านแบบปลอดภัยเฮ้ยเดี๋ยวดิกูยังไม่อยากกลับบ้านนะในที่สุดความแค้นกูก็จะได้ระงับสักทีมึงมันนี่เลยพวกเหี้ยนี่เลยโดนเผามึงทำอะไรกูไว้ตอนต้นเกมว่าไงไฟโร่ครั้งที่แล้วมึงส่งกูกลับบ้านเหรอเดี๋ยวครั้งนี้มึงได้กลับบ่อแน่ไอ้เชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวดิแบ็กกี้เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ ตาย แล้วก็ชนะแบบใสสะอาด yes.